บรรยากาศในค่ำคืนนี้ที่พุทธสถานวัดโป่งชัย <coughs> ถึงแม้ว่าไม่มีเหมียวเหมียว มาคอยให้กำลังใจก็มีเสียงจิกุ่งจิ้งหรีด <coughs> บรรเลงเพลงให้ฟังทั้งคืน หลังฝนตก ไปเมื่อสักครู่ เสียงจิ้งหรีดจิกุ่งก็จะร้องเพลงบรรเลงกัน <coughs> สำหรับหลวงปู่อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เจอฝนเจอร้อนเจอหนาว และได้ไป สัมผัสกับ บุคคลที่เป็นเชื้อมาอาจจะมีส่วน ติดมาบ้าง <coughs> แต่ได้กินยาไปแล้วนะ กินยาตามอาการไป สู้ต่อไปครับ ถึงไหนถึงนั้น สังขารไม่จีรังยั่งยืน ทุกอย่างเป็นอนิจจัง ตอนนี้ให้ฟังเสียงเพลงบรรเลงจาก ทางเหนือเรียกจิ้งกุ่ง จิ้งหรีดจิ้งกุ่งอะไรกัน <coughs> จะมีเหมียวเหมียวมานอนใกล้ๆหลวงปู่นี่สองสองตัวสองชีวิต เดี๋ยวจะให้ดูนะนอนตรงนี้ <coughs> มีเจ้าสีทองน้อย กับ เจ้าสีอ่อนหางมน นอนฟังเพลงจาก จิกุงเหมือนกัน อากาศหนาวแล้ว อากาศเริ่มหนาวแล้ว <coughs> ออกไปไหนไม่ได้ กลางคืนมืดก็นั่งฟัง เสียงบรรเลงเพลง จากธรรมชาติ ก็ขอ อำนวยอวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป <coughs> ขอจง อยู่รอดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ค่ำคืนนี้ให้นอนหลับฝันดี พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเป็นวันพระ วันพระวันออกพรรษา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอำนวยอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่าน มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สัพพีติโยวิวัชชันตุ <coughs> สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะลังสาธุ ครับก็ขอแจ้งชื่อ น้องเหมียวเหมียวที่ยัง อยู่กับหลวงปู่ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับทราบในคลิปในท้ายคลิปนี้เนาะ ก็มีแม่จำปี สีทองน้อย ช่อผกา <coughs> วาสนา ศรีสุดา ราตรี สีน้ำน้อย สีอ่อนหางมน แม่ผสมสี ยังอยู่ดีครับ และที่จากไปวันนี้สองชีวิตวันนี้นะ สองชีวิตคือแม่จำปาและ คุณสมชาย จากไปแล้ววันนี้ แล้วก็ยังมีอีกชุดหนึ่งคือสรพงษ์สมบัตินวรัตน์พิสมัย ไพโรจน์ลิขิต รัชนี ยังอยู่นะครับ พร้อมทั้งลูกลูกของแม่เพชรลา อีกสามชีวิตคือขวัญตาขวัญใจขวัญฤดี ยังอยู่รวมตอนนี้ ยี่สิบชีวิต อ๋อไม่ใช่สิ เหลือสิบเก้าชีวิต สิบเก้าเนาะเพราะวันนี้จากไปอีกสอง เมื่อวานนี้มียี่สิบเอ็ดวันนี้จากไปอีกสอง คือแม่จำปาและคุณสมชาย จากไปสองก็เลยเหลือสิบเก้า ตอนนี้สิบเก้าก็จะดูแลกันอย่างดี ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะวันนี้ไม่ค่อยสบายก็กำลังจะไอพอดี ขอ โชคดีจะมีทุกคนทุกท่านทั่วกันทุกท่านเทอญสาธุ